ครับวันนี้เรามาดูลักษณะของทุเรียนครับไม่ขาดน้ำหรือว่าขาดน้ำนะครับมาดูลักษณะครับ ลักษณะทุเรียนต้นนี้นะครับอายุห้าปีครับ ผมไว้ยี่สิบห้าลูกนะครับยี่สิบห้าลูก ลักษณะครับหนามเขียวนะครับ หนามเขียวปกตินะครับ อันนี้คือทุเรียนไม่ขาดน้ำนะครับ บ่งบอกว่าทุเรียนหนามเขียวหนามใสหนามไม่แห้งครับไม่ขาดน้ำ สวยเป็นปกติแต่ว่า ถ้าทุเรียนขาดน้ำนะครับ ปลายผิวเนี่ยนะจะแห้ง แดงนะครับปลายเนี่ยปลายหนาม ปลายหนามนี้ครับแห้งแดงนะครับ แล้วก็เอามือเอามือบีบหนามที่จะยุบเข้าหากันคือลักษณะของทุเรียนขาดน้ำนะครับ กดอย่างนี้ครับบีบอย่างนี้หนามจะยุบแต่ว่า อันนี้ไม่ขาดน้ำหนามปกติหนามไม่แดงหนามเขียวปกติ เราบีบเข้าหนามเข้าหากันนี้ครับเห็นนะ ไม่ยุบนะครับเพราะว่าน้ำ มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ กับลูกนะครับ ถ้าเป็น ทุเรียนหนามขาดน้ำครับหนามจะแดงนะครับจะแดงจะ ผิดปกตินะครับลูกจะ แห้งๆนะครับ ลูกจะไม่เขียวอย่างนี้นะครับ สีสัตว์สีอะไรก็จะ ผิดปกตินะครับไม่เหมือนเพื่อน คือลักษณะถ้าทุเรียนขาดน้ำ จะให้ดู นี่ครับสีออกจะแดงๆอย่างนี้ครับ ทุเรียนขาดน้ำนะครับ ปลายหนามจะแห้งๆแดงๆแต่อันนี้มันมันมันแห้งเกินไปนะครับมันแห้งเกินเกิน ไปครับ ลักษณะของทุเรียนขาดน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมที่ที่เก็บมานะครับ อันนี้ก็ปกติก็ดูง่ายนะครับดูง่าย นี่ก็ นอกของพุ่ม ใบมีเพสลาดอยู่ครับ ใบเพสลาดทั้งทั้งพุ่มนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นอยู่กิ่งเดียว ทั้งสองพุ่ม ถามว่าทำไมถึงลูก ไม่ร่วงหล่นก็เพราะว่าทุเรียนมีความพร้อมมีความใบมีความสมบูรณ์ นะครับ ต้นนะครับใบก็เริ่มเพสลาดครับแก่แล้วครับนะเริ่มเริ่มเขียวเข้มเริ่มบางอันแต่บางอันก็ยังไม่เข้ม นี่ กิ่งนี้อันนี้เป็นกิ่งทุเรียนบ้านนะครับ อันล่างเนี่ย ดูลักษณะใบกิ่งที่ผมจับอยู่เนี่ย เป็นทุเรียนบ้านทั้งหมด นะครับ สามกิ่งนี้เป็นทุเรียนบ้านอยู่ใบเริ่มเพใบเป็นเพสลาดเริ่มจะเขียวเข้มนะครับ นี่คือการดูลักษณะของ ทุเรียนขาดน้ำหรือว่าไม่ขาดน้ำที่น้องถามมาหลายหลายคนนะครับ นี่ก็ ถ่ายให้ดูนะครับ ลักษณะ อย่างที่เห็นนะครับ คุณครับ ครับเมื่อเราไปดูต้นที่ไม่ขาดน้ำนะครับตอนนี้เรามาดูต้นที่ขาดน้ำครับต้นที่ไม่ขาดน้ำท่านได้ดูแล้วครับว่าหนามเขียวสวยปกตินะ ไม่มีหนามแห้งแต่ต้นนี้ขาดน้ำครับเพราะว่าท่อแตกน้ำมาไม่ถึง มามามาได้บางส่วนนะครับทำให้ทุเรียนต้นนี้ครับนะ เห็นไหมครับหนามแดงนะครับ หนามแดงทุกลูกนะครับที่บนต้นนะลูกลูกจะผอม ลูกจะไม่ป่องไม่เป่งนะครับ ดูครับ นี่คือลักษณะของขาดน้ำครับ แต่ว่ายังยังพอได้กินบ้างครับไม่ไม่ถึงกับขาดขนาดหนักไม่ไม่ถึงกับว่าแดงทั้งลูกนะครับ นี่คือการขาดน้ำของลักษณะของทุเรียนครับ หนามแดงครับหนามแดงไอโดนยาก็มีนะครับไม่ใช่ว่าขาดน้ำไม่หนามแดง หนามแดงโดนยาก็มีนะครับ คือบ่งบอกว่า ลูกเนี่ยผอมครับจริงๆลูกจะเป่งลูกจะกลมนะฮะแต่นี้พอเจอขาดน้ำลูกจะผอมทันทีนะลูกจะทรงยาวทรงแฟบทรงแห้งเป็นกระดูก นี่คือการทุเรียนขาดน้ำนะครับ คือเรา เอาข้อข้อดีและข้อด้อยมาเปรียบเทียบให้น้องๆที่ถามมาให้ดูนะครับว่าขาดน้ำเป็นอย่างนี้นะครับก็ไม่ขาดเป็นอย่างนี้นะครับก็ให้ดูทั้งทั้งสองทั้งสองต้นนะครับคือหาพยายามจะหามาให้ให้ดู ให้แต่ คำถามที่ถามมานะครับ ขาดน้ำยังไงมือใหม่ครับส่วนมากแล้วก็จะเป็นน้องๆมือใหม่ทุเรียนขาดน้ำแบบไหนไม่ขาดน้ำแบบไหนอันนี้ก็ ชัดเจนนะครับถ้า หนามแดงๆหนามแห้งๆหนามกดนี้หนามยุบเข้าหากันครับขั้วเหี่ยวนะครับ